สละเรือธงงามทาที ทะเลประเทศไทยสุรินทร์ชัยโย
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุกัญญาปัญญาเรียบ วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักโรงเรียน Sukhirin Wittaya กันนะคะ โรงเรียน Sukhirin Wittaya ตั้งอยู่ที่ หนึ่งห้าสาม หมู่ สี่ ตำบลสุขิริน อำเภอสุขิริน จังหวัดนราธิวาส มีพื้นที่ สี่สิบห้า ไร่ โรงเรียน Sukhirin Wittaya ตั้งขึ้นตามความต้องการของชาวนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้ จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเล็งเห็นความสำคัญของการศึกษา โดยทำการเปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตั้งชื่อโรงเรียนอย่างเป็นทางการว่าโรงเรียน Sukhirin Wittaya โดยมีอักษรย่อคือ สว มีสีประจำโรงเรียนคือสีเหลืองเทา สีเหลืองหมายถึงความรุ่งโรจน์ ความสง่าของสมาชิกในโรงเรียน Sukhirin Wittaya สีเทาหมายถึงความอดทน ความหนักแน่นในการปฏิบัติหน้าที่สู่ความสำเร็จค่ะ โรงเรียน Sukhirin Wittaya ส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ความสำนึกในความเป็นชาติไทย และวิถีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการเปิดโอกาสทางการศึกษาและการพัฒนาตนเองของผู้เรียนอย่างทั่วถึงเต็มศักยภาพ ตามหลักปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มหวาน ไหว้งาม สลามสวย ครู ยี่สิบเอ็ด คน พนักงานราชการ สองคน บุคลากร เก้า คน นักเรียน ห้าร้อยหนึ่ง คน ในโรงเรียนของเรามีการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีแผนการเรียน สาม สายได้แก่ สายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สายศิลป์ภาษาอังกฤษ จีน สายธุรกิจศึกษา โรงเรียน Sukhirin Wittaya จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานระดับสากล โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และอัตลักษณ์ในสังคมพหุวัฒนธรรม โดยพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการจัดการศึกษา และนำหลักธรรมาภิบาลใช้ในการบริหารจัดการ อีกทั้งพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ภาวะความเป็นผู้นำ และสร้างสรรค์สังคมให้ดีงาม